สวัสดีพี่น้องสายเลือดบล็อกเชนทุกคนนะครับ วิดีโอนี้คงจะพูดถึงเรื่องอื่นไม่ได้ ยกเว้นแต่เรื่องของ Dogecoin ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มีข่าวที่ต่างจากเมื่อวานหรือเมื่อวันซืนเยอะเท่าไหร่นะครับ หลายคนถามผมเข้ามาว่าพี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมเขาถึงดัน Doge กันมันเกิดอะไรขึ้นมันมีเหตุอะไรนะ ก็เรื่องราวเดิมๆก็คงยังไม่เปลี่ยนนะครับ จากไทม์ไลน์ที่เราเคยพูดถึงกันว่าคุณอีลอน มัสก์จะไปออกรายการ Saturday Night Live แล้วก็ตั้งแต่คุณมาร์คคิวบันเข้ามานะครับ มาผลักดันมาออกให้สัมภาษณ์ใน Ellen Show ที่เราเคยพูดถึงในวิดีโอก่อนๆนะ แล้วก็จะเป็นใหญ่ๆเลยนะ ถ้าถามส่วนตัวผมเนี่ย จะเป็นพลังจาก Satoshi Street Bet นะครับ ในกลุ่มใน Reddit ซึ่งเขาพูดถึง Dogecoin กันเนี่ย เรียกว่านาทีหนึ่งไม่รู้ว่ากี่กระทู้นะครับ หลายคนหลายข่าวเสียงบนตลาดตอนนี้เขายกนิ้วให้เอเชียนะ ฝั่งเอเชียมีเงินเทเข้ามาเยอะมากบน Dogecoin นะครับเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นจากจีน จากอินเดีย จากเกาหลีใต้ เกาหลีใต้นะเพื่อนๆ ผมบอกเลยนะ ทุกครั้งที่เขาดันเหรียญอะไรหรือมีเหรียญอะไรที่แบบว่ายอดปริมาณการซื้อขายเยอะใน Exchange ประเทศเขานะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย จะเห็นได้ชัดเลยว่าเหรียญนั้นอ่ะอีกไม่นานจะต้อง moon นะฮะ ก็เนี่ยนะครับข่าวใน Yahoo Finance เขาออกมาบอกว่า Dogecoin surged 55% as fans try to push it to $1 นะครับ ก็ Dogecoin ดันขึ้นมา 55%เนี่ย แฟนๆ พยายามดันไปให้ถึง 1 ดอลลาร์ให้ได้นะครับ นี่เป็นครั้งแรกที่ผมแบบดู Coin Market Cap และแทบจะต้องขยี้ตานะเพื่อนๆนะ เพื่อนๆก็ดูเอาแล้วกันนะครับ Bitcoin Ethereum Binance Coin และดู Dogecoin สิ อันดับ 4 ในวงการคริปโตเคอเรนซีที่เป็นเหรียญ meme coin นะฮะเพื่อนๆ ใน 30 วันที่ผ่านมาขึ้นมา 1,057%นะครับ 7 วันที่ผ่านมาขึ้นมา 124%และภายใน 24 ชั่วโมงนี้ขึ้นมา 35% เพื่อนๆ ภาพนี้เขาบอกว่า "If I had invested a few months earlier, I'd been a millionaire by now" นะครับ ถ้าเกิดโหลงทุนกับ Dogecoin เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาป่านนี้เป็นเศรษฐีไปแล้วเป็น millionaire ไปแล้วนะครับ หลายคนคงจะคิดอย่างนั้น อย่าคิดอย่างนั้นนะครับเพื่อนๆ โดยเฉพาะเพื่อนใหม่พี่ใหม่น้องใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในวงการนะครับ ผมบอกได้เลยว่าเหตุการณ์แบบนี้มันหลายคนไม่เคยเห็นนะฮะ และถ้าจะพูดไปตามตำราการเทรดเนี่ย ในขณะที่ทุกคนกำลังตื่นเต้น ในขณะที่ทุกคนกำลังโลภ หลายคนควรจะตั้งการ์ดแล้วก็กลัวไว้ก่อน ก็เป็นเรื่องดีนะครับ ใครที่ได้กำไรมาแล้วจากเหรียญอะไรก็ตามในช่วงนี้นะครับ แล้วรู้สึกว่าโหมันน้อยไปนะครับ ไม่เป็นไรอย่าไปคิดมากนะครับ อย่าไปคิดมาก ผมเองก็เช่นกันนะครับ มีหลายตัวที่ถ้าเกิดว่า ผมรอนิดนึงเนี่ยก็อาจจะ ไป 1x 2x ได้นะครับ แต่ว่าบุญมันแค่นี้เพื่อนๆนะ ให้ทำยังไงอะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคลิปกันนะครับ นี่เป็นคลิปของคุณอีลอน มัสที่นิวยอร์กนะครับ โดนพัพพารัสซี่เนี่ยเข้ามาขอลายเซ็นเข้ามาสัมภาษณ์นะครับ นี่นะครับเขาบอกว่า Elon Musk talks about hosting SNL Dogecoin and more on streets of New York City นะครับเรามาดูคลิปกันนะ
I don't know. Good. What do you guys think I should do?
What are your thoughts?
Doge.
Are you coming up with your own ideas?
Is Doge your number one choice? Yeah.
Elon, Elon,
Elon the car?
guys, guys, hold on. So Elon, you're gonna be doing a lot of Doge jokes or what?
Elon the car?
We'll see.
Elon the
Elon, do you have your own ideas and stuff for this?
มี paparazzi สัมภาษณ์นะครับ Elon, are you gonna be doing a lot of Doge joke or what นะครับ แล้วคุณอีลอนตอบว่า we'll see นะครับ คือคุณอีลอนจะพูดถึง Doge joke ไหมนะครับ จะแบบ พูดถึง Dogecoin ไหมประมาณนี้นะครับ แล้วอีลอนบอกเออเดี๋ยวดูก่อนนะครับ เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวดูก่อนประมาณนั้นนะครับ we'll see นั่นแหละ พอคลิปนั้นออกมาเนี่ย โอ้โห เพื่อนๆ ผมบอกได้เลยว่าเห็นราคาแล้วแบบ คือต้องเข้าใจนะ คุณอีลอนเนี่ย ตอนเนี้ยเอาล่ะ Doge Father เนี่ย ในกลุ่ม Doge Community ทั่วโลกนะครับ ก็ แน่นอนหลายคนมองคุณอีลอน หลายคนมองมาร์คคิวบัน และนับวันนี่นะครับ มี เซเลบริตี้มีนักร้องนักแสดงเข้ามาอีกเยอะมากที่ผมจนแบบ ไม่รู้จะเริ่มที่ใครเลยอะนะครับ คือเยอะมากๆ ก่อนอื่นขออนุญาตอ่าน คอมเมนต์จากเพื่อนๆนิดนึงนะครับ มีเพื่อนๆเขียนมานะครับว่าต้นเดือนเมษาผมเคยพูดไว้ว่าถ้า Doge ขึ้นไป 20 นะ ผมจะนำเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญ ตอนนี้ผมเตรียมซื้อของไปทำบุญแล้วครับนะครับ ขอโมทนาสาธุกับเพื่อนสมาชิกท่านนี้ด้วยนะครับผม ก็ดีใจนะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับ บอกว่าทำบุญบริจาคชุด PPE นะครับ อานิสงส์เห็นผลทันตา น้องหมาน่ารัก เช่นกันนะครับ ขอโมทนาสาธุด้วยจริงๆเลย ในกลุ่ม Doge Community นะเพื่อนๆ คือ คอนเซปต์ของเขาคือทำความดีทุกวันอะวันละอย่าง2อย่างอะนะครับ แล้วเนี่ยผมเห็นคอมเมนต์อย่างเงี้ยนะครับ ผมว่าเป็นเรื่องดีนะ คือการทำบุญหรือว่าการเนี่ยบริจาคชุด PPE เนี่ยนะฮะมันก็ดีต่อตัวท่านเองนะครับ โมทนาสาธุด้วยนะครับ ใครที่ได้กำไรมาเยอะๆเนี่ย คือเรื่องนี้ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะ บางทีออกไปให้นู้นให้นี่บริจาคนิดๆหน่อยๆเนี่ย มันก็ทำให้เรารู้สึกดีแล้วการลงทุนอะไรเงี้ยมันรู้สึกมันมีพลังอะไรมาดันเราข้างหลังหรือเปล่านะเพื่อนๆ อันนี้แล้วแต่คนจะคิดนะครับ ก็อย่างที่ผมเรียนนะเพื่อนๆ บรรยากาศแบบนี้นะครับ บรรยากาศในการลงทุนแบบนี้ มัน คนที่เป็น มือเก่าก็จะมองอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็จะตั้งการ์ดสูงกว่า คนที่เป็นมือใหม่เนี่ย อันนี้ผมไม่ได้พูดชี้โพรงอะไรนะคือต้องเข้าใจอย่างว่าในช่องนี้สิ่งที่ผมให้กับเพื่อนๆได้เนี่ยก็คือข่าว ส่วนในเรื่องของเทคนิคว่าราคามันจะไปเท่านี้ นะครับหรือเปล่าหลังจากวันนั้นจะไปเท่านั้นหรือเปล่าผมไม่สามารถให้ได้ทั้งที่ผมอยากจะเก่งตรงนั้นนะแต่คือ ผม เหมือนกับที่เขาบอกอะบัวมันพ้นน้ำได้ไม่เท่ากันอะนะครับคือผมได้แค่นี้นะผมก็เน้นไปทางข่าวนะครับเรื่องเทคนิคเรื่องราคาประเมินราคาเนี่ยผมไม่ได้จริงๆแต่ก็ต้องอยากให้เข้าใจว่า ในการลงทุนอย่างเงี้ยในการดันอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆมันมีคนที่ใช้เงินจำนวนมหาศาลในการดันราคา ทุกเหรียญน่ะนะฮะ แล้วต้องเข้าใจว่าเงินจำนวนนั้นเขาเรียกว่า money maker นะครับ money maker เนี่ยถึงเวลาเขาต้องทำกำไร นะครับถึงเวลาเขาต้องถอนทุนคืนเพราะนี่ไม่ใช่ เป็นการกุศลนะครับคือนี่คือธุรกิจนะเพื่อนๆต้องเข้าใจนะครับนี่คือการลงทุนไม่ว่าคุณจะมองอะไรยังไงก็แล้วแต่ใครจะมองว่ามันจะเป็นเก้าอี้ดนตรีจะเป็นอย่างงู้นอย่างนี้แล้วแต่มุมมองของทุกคนนะครับทุกคนมีสิทธิ์ที่จะออกความเห็นทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมองมุมมองยังไงก็ได้ ไม่ว่าจะเหรียญอะไรมัน concept เดียวกันคือเมื่อมีการลงทุนจะต้องมีการทำกำไรนะฮะ ถามว่าหลายคนถามว่าเอ๊ะคุณอีลอน มัสก์จะไปดันหรือเปล่านะครับ คือ ความเห็นผมนะความเห็นผมเนี่ยคุณอีลอน มัสก์แกมี200 billion ดอลลาร์สหรัฐอะนะครับแกรวยสลับกันกับเจฟเบโซสนะครับอันดับ1อันดับ2ของโลก ถ้าแกคิดว่าจะมาสร้างเนื้อสร้างตัวกับเหรียญ Dogecoin เนี่ยผมว่าไม่น่าจะใช่นะครับ แต่ถ้ามองว่าแก กวนกวนกลตสหรัฐอเมริกาเนี่ยกวน SEC เนี่ยหลังจากที่มาตีมือแกหลายทีเนี่ยผมว่าเป็นไปได้นะฮะเป็นไปได้สำหรับคือแกไม่ใช่นักการเมืองแกเป็นปุถุชนธรรมดาเป็นแค่พ่อค้าธรรมดานะครับ ความที่แกเป็น มหาเศรษฐีเนี่ยในสหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่ได้หมายความว่าแกจะมีอำนาจมากกว่า มหาเศรษฐีในประเทศอื่นๆ เพื่อนๆเข้าใจนะ แต่ละประเทศอื่นๆเนี่ยทั่วโลกเนี่ยนะครับบางทีในประเทศที่3หรือประเทศที่กำลังพัฒนาเนี่ยมหาเศรษฐีอาจจะมี power มากกว่านะฮะแต่อย่างแกเนี่ยผมเชื่อว่า แก ไม่ได้มี power อย่างนั้นนะ ส่วนคุณมาร์คคิวบัน ผมว่าเอาละแกก็ขายของนะครับขายของโดยการรับ เหรียญ Dogecoin เป็นการชำระเงิน แต่ผมว่ามาร์คคิวบันใน billionaire อย่างแกเนี่ยก็คงไม่น่าจะ หาเงินทางนี้แต่ว่าถ้าจะเป็นไปได้ก็ถ้าแกดันเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้มากกว่าอีลอน มัสก์นะครับคุณอีลอน มัสก์แก 200,000 ล้านเหรียญสหรัฐอ่ะเพื่อนๆมี 200,000 ล้านเหรียญสหรัฐอ่ะ นะคือจะไปลงทุนอะไรจะไปทำอะไรอีกอะนะครับความฝันของแกก็คือยิงจรวดขึ้น ไปในอวกาศอะไรประมาณนี้นะครับ แต่เนี่ย ก็ เพื่อนๆก็ต้องระวังนะครับต้องตั้งการ์ดให้ดีต้อง ดูให้ดีว่า เราจะต้องสับหลีกยังไงแต่ละคนจะมีเกมการลงทุนไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆเราจะเหมือนกันไม่ได้ถ้าเหมือนกันมันจะไม่มีการลงทุนเกิดขึ้นถ้าทุกคนไปทางเดียวกันเป็นไปไม่ได้นะเพราะนั้น เราอย่าไปตามทั้งหมดนะครับบทความอะไรที่มันบอกว่าจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้1 2 3 4เนี่ย เราตามได้แต่เราจะต้องเดินทางสายกลางแล้วก็มีแผนสับหลีกมีการชั่งน้ำหนักให้ดีว่าจะเข้ายังไงจะออกยังไงนะครับตอนนี้จะต้องมีอีกไม่นานนี้จะต้องมีคนทำกำไร นะครับถามว่ามันจะไปอีกเท่าไหร่ไม่มีใครรู้มีแค่ คือ จะว่าสวรรค์รู้ก็ไม่ได้ก็น่าจะเป็นสวรรค์อย่างเดียวแหละชั่วโมงนี้นะ พูดกันกลางๆนะเพื่อนๆก็น่าจะเป็นแค่สวรรค์กับตลาดเนี่ยที่จะรู้ว่าอนาคตมันจะไปถึงไหนนะครับมันณตอนนี้มันเกินคาดที่ผมคิดมา มากพอแล้วนะครับก็ ถือว่ากำไรที่ได้มาเนี่ยมันก็แบบ ผมกระจายไปในเหรียญอื่นๆเยอะพอสมควรนะเพราะว่า ในลักษณะตลาดอย่างนี้นะเพื่อนๆอย่างเหรียญใหญ่ๆที่มีการดันกันที่มีการปั๊มกันหรือที่มีการ ที่มันเขียวอยู่ทุกวันนี้นะฮะสุดท้ายคนที่ได้กำไรจากตรงนี้ เขาไม่ได้เกษียณอายุจากการลงทุนนะเขาแน่นอนเขาไม่ได้ คือถ้าพูดเป็นภาษาบ่อนก็คือไม่เดินออกจากบ่อนหรอกนะก็จะไปเกมอื่นก็จะไปเหรียญอื่นนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้จะเป็นเวลาที่ดีที่มือใหม่น้องใหม่ศึกษาเหรียญเล็กๆ Market Cap เล็กๆที่มี potential สูงๆนะฮะ คอยไปดูข่าวคอยไปอ่านเรื่องโปรเจกต์ดูว่าเหรียญไหนจะนะครับที่ก่อนหน้านี้มันหยุดชะงักไปเพราะเงินมันไปลงทุนกับเหรียญดังๆหรือเปล่านะเพื่อนๆลองคิดดูแล้วกันเอาล่ะจะมาอัปเดตแค่นี้นะครับก็อย่างที่เห็นในคลิปนะครับคลิปนี้ก็ค่อนข้างที่จะ สร้างความ ร้อนแรงให้กับวงการ Dogecoin พอสมควรหลังจากที่คุณอีลอน มัสก์มาบอกว่า we'll see นะครับจะพูดถึง Dogecoin ไหม we'll see นะครับก็ เหตุผลที่ตั้งชื่อช่องว่า DuuTorPai ก็ประมาณนี้แหละครับ DuuTorPai ครับผม